พ่อครับ ร้านเมนูเยอะก็ใช่ว่าจะดีนะครับ ลูกเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางร้านมีเมนูเยอะๆเต็มไปหมด แต่กลับขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ในขณะที่ร้านข้างๆ มีเมนูไม่กี่อย่าง แต่ลูกค้าแน่นร้านทุกวัน พ่อจะเล่าให้ฟังนะ มันไม่ใช่เรื่องของความอร่อยอย่างเดียวหรอกลูก แต่มันเป็นเรื่องของเรื่องเล่าต่างหาก ลองนึกภาพตามพ่อนะ ร้านของเรามีอาหารตั้ง สามร้อย อย่าง ทั้งอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่งเศส แต่เวลาคนมาเห็นเมนูเยอะๆ เขากลับรู้สึกสับสน ไม่รู้จะสั่งอะไรดี แล้วก็รู้สึกว่าร้านเราไม่เชี่ยวชาญสักอย่าง เหมือนพ่อทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่เก่งจริงสักอย่างนั่นแหละ ในขณะที่ร้านคู่แข่ง เขามีแค่เมนูสเต็ก แต่เขากลับเล่าเรื่องได้น่าสนใจมาก เขาถ่ายคลิปให้ดูว่าเขาเลือกเนื้อวัวยังไง เล่าเรื่องว่าเนื้อมาจากฟาร์มไหน แล้วเชฟทำสเต็กยังไงให้ได้ความสุกที่พอดี เมื่อคนดูแล้วเขาจะรู้สึกว่าร้านนี้น่าเชื่อถือและมีความพิเศษมากกว่าร้านของเรา ลูกรู้ไหมว่าร้านของเราก็มีเรื่องเล่าที่ดีไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ แค่เรายังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย เจ็ด วิธีเล่าเรื่องให้ร้านของเราไม่แพ้ใคร พอมี เจ็ด วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้ร้านของเราดูน่าสนใจขึ้นมาทันที ลูกลองดูนะ เปลี่ยนร้านเมนูเยอะให้เป็นร้าน สาม สัญชาติในครัวเดียว แทนที่จะบอกว่ามีอาหารเป็นร้อยหลาง เราลองเล่าใหม่ว่าเราเป็นร้านอาหารที่มีอาหารให้เลือกถึง สาม สัญชาติในครัวเดียว ทั้งอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น และอาหารฝรั่งเศส แล้วเราก็ถ่ายรูปให้เห็นว่าในครัวของเรามีเชฟที่เชี่ยวชาญอาหารแต่ละแบบเลยนะ กำหนดวันพิเศษของแต่ละสัญชาติ เราลองเล่าเรื่องอาหารแต่ละอย่างในแต่ละวันดีไหม เช่นวันจันทร์เป็นวันของอาหารญี่ปุ่น เราก็เล่าเรื่องว่าปลาที่ใช้ทำซาชิมิมาจากไหน ทำไมต้องเลือกปลาสดใหม่แบบนี้ วันพุธเป็นวันของอาหารจีน เราก็เล่าเรื่องเป็ดปักกิ่งที่เราใช้เป็ดที่เลี้ยงแบบพิเศษเท่านั้น วันศุกร์เป็นวันของอาหารฝรั่งเศส เราก็เล่าเรื่องครัวซองที่เราอบสดใหม่ทุกเช้า การทำแบบนี้จะทำให้คนติดตามเพจเรา และรู้สึกอยากมาลองชิมเมนูของแต่ละวันเลย ใช้ห้องแอร์เป็นจุดขาย ลูกรู้ไหมว่าร้านอาหารอีสานส่วนใหญ่ไม่มีห้องแอร์ แต่ร้านของเรามีนะ เราถ่ายรูปในบรรยากาศร้านให้อบอุ่นสบายๆ เหมือนนั่งกินข้าวที่บ้าน แล้วบอกลูกค้าว่าร้านเราเหมาะสำหรับทุกโอกาส ไม่ว่าจะมากับเพื่อนหรือครอบครัวก็สบาย บอกราคาให้ชัดเจน ลูกค้าใหม่ๆ มักจะกลัวว่าราคาจะแพงไปหรือเปล่า เราก็โพสต์รูปเซตสุดคุ้มให้ชัดเจนไปเลย เช่น เซตอาหารจีน ห้า อย่างสำหรับ สี่ คน จ่ายแค่ แปดร้อย บาท การทำแบบนี้จะช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าราคาจะเกินงบ ใช้เสียงลูกค้าเป็นคำยืนยัน ลูกจำได้ไหมว่ามีลูกค้าที่รีวิวร้านเราใน Google ว่ายังไงบ้าง เราลองเอาคำพูดดีๆเหล่านั้นมาโพสต์ในเพจร้านของเรา พร้อมรูปถ่ายสวยๆของอาหารดูนะ เพราะเสียงของลูกค้าจริงๆ น่าเชื่อถือที่สุดแล้ว เล่าเรื่องราวการตกแต่งร้าน เราลองเล่าให้คนอื่นฟังดูไหม ว่าทำไมเราถึงเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์ญี่ปุ่น ทำไมเราถึงเลือกใช้แสงไฟโทนอบอุ่น การเล่าเรื่องแบบนี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันกับร้านเรามากขึ้น โพสต์ทุกวันแบบไม่ขาดตอน เราต้องตั้งเป้าไว้เลยว่า เราจะโพสต์คอนเทนต์ใหม่ๆ ทุกวันวันละอย่างก็ได้นะ เช่น วันนี้เล่าเรื่องอาหาร พรุ่งนี้เล่าเรื่องวัตถุดิบ มะรืนโพสต์รีวิวลูกค้า การทำแบบนี้จะทำให้คนจำร้านเราได้ และรู้ว่าร้านของเรายังมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ บทเรียนจากพ่อ ความอร่อยคือหัวใจ เรื่องเล่าคือเส้นทาง ลูกรัก การทำอาหารให้อร่อยน่ะคือหัวใจของร้านเรา แต่การเล่าเรื่องคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ากล้าที่จะเปิดประตูร้านเข้ามาหาเรา ร้านของเรามีดีหลายอย่างนะลูก ทั้งอาหารอร่อยๆ ห้องแอร์เย็นๆ และบรรยากาศที่อบอุ่น เราแค่ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเท่านั้น พ่ออยากให้ลูกจำไว้นะ อย่ารอให้ยอดขายตกแล้วค่อยทำอะไร เพราะในโลกธุรกิจ พอเราหยุดเล่าเรื่องเมื่อไหร่ คนก็จะเริ่มลืมเราทันที ลองเริ่มเล่าเรื่องราวของร้านเราตั้งแต่วันนี้นะลูก พ่อเชื่อว่าร้านของเราจะกลับมาขายดีกว่าเดิมแน่นอน